ครับ ตอนสมัยที่ผมเนี่ย รู้จักไอ้ นิรุตไอ้ชื่อไอ้ต้า นะ ผมรู้จักคนชื่อไอ้ต้าเมื่อปี 2555 หรือเปล่า นะ เมื่อสมัยนั้นยังรู้จักกันนายแพทย์อภิชนจีเสวกอยู่ นะครับ ก่อนที่ผมจะออกเดินทางเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกว่า ไอ้นิรุตรุขำเนี่ย มันเป็นคนที่ลักเล็กขโมยน้อย นะฮะ แล้วมันก็ทำตัวไม่ดีติดพนันติดยาเสพติด นะฮะ อยู่ดีๆก็ทักหาผม เมื่อปี 2559 คล้ายใครนั้นตั้งระบบโปรแกรมอยู่ในมือถือคล้ายทับครับ คล้ายทับโปรแกรมในมือถือณขณะนั้นนะฮะ ผมได้เปิดดูในกระเป๋าเงินผม ซึ่งเงินออกจากเงินเดือนออกจากบริษัท CPL จำกัดมหาชนณสมัยที่ผมนั้นทำงานอยู่คลังสินค้า จังหวัดนนทบุรีณขณะนั้นผมเปิดดูในกระเป๋ามันมีโพยหวยครับ พอมันมีโพยหวยเนี่ยณขณะที่ผมนั้นดูในห้องคนเดียว และไม่มีใครมีความสามารถที่จะเห็น โพยหวยได้ หลังจากนั้นผมเดินทางไปกับนายนิรุตรุขำ แล้วถูกตำรวจจับกุมครับ มีการตั้งด่าน หลังจากนั้นสายตำรวจครับไอ้พวกประชาชนเนี่ย ไอ้พวกประชาชนที่เป็นเบาะแสสายข่าวตำรวจนะฮะ ที่แบบว่าทำงานให้กับตำรวจเนี่ย มันก็ขอกระเป๋าเงินผม หลังจากขอกระเป๋าเงินผมเนี่ยมันก็เปิดดูตามซอกครับแล้วไปเจอโพยหวย ผมก็ว่าเอ๊ะมันเจอได้ยังไงวะ ทั้งๆที่ผมเพิ่งดูคนเดียว หลังจากนั้นเขาก็เรียกร้อยเวรมา น่าจะเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอก นะครับ แล้วก็ไกลเกลี่ยว่าถ้า จะไปโรงพักเนี่ยเสียเงินเยอะนะ ถ้าจ่ายตรงเนี้ย จบตรงนี้เลย ได้เงินผมไปประมาณ 2-4,000 บาท แล้วก็ปล่อยตัวผมครับ คือมันไม่จับไอ้นิรุต น่าแปลกไหมครับ พอผมมานั่งคิดได้ยินอ๋อมันเป็นการเลี้ยงกันไว้อย่างนี้นี่เอง จับตาสอดส่อง ฝั่งชิปโปรแกรมติดตามตัวผู้ต้องหาต่างๆอ๋อมันหาแดกกันอย่างนี้นี่เองนะ อ๋อมันหาแดกกันมีหน้าล่ะถึงรู้ทันกันไปหมด ว่าอะไรอยู่ตรงนั้นอันนั้นอยู่ตรงนี้อันนี้อยู่ตรงนั้นและก็ถูกจับกุม เจอจังหวะมีเงินเมื่อไหร่โดนจับทันที อ๋อมีหน้าล่ะประเทศไทยมันถึงเจริญนะครับ ตำรวจดีมีแต่ไอ้ตำรวจที่มันไม่ดีเนี่ยเหมือนมันหาเลี้ยงพรรคเลี้ยงพวกของพวกมัน และเหมือนไอ้ตัวที่เรียกใช้งานกันเนี่ยผมก็คาใจนะ พอผมมานั่งศึกษาในสิ่งที่ผมได้ยินเสียงแล้วก็เห็นภาพในหลวงในดวงตาเนี่ยอ๋อไม่น่าล่ะ หาแดกกันอย่างนี้นี่เองนะเรื่องนี้ในหลวงต้องรู้ด้วยครับเรื่องนี้นะ